สวัสดีจ้า พบพ้อกับ yaiban อีกแล้วจ้า พี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งข้าวแต่เช้าเลยจ้า มาเบิ่งข้าวตอนเช้าๆ ประมาณ 6 โมงเช้าจ้า 6 นาฬิกา สิมาฉีดฮอร์โมนนำเนาะจ้า วันนี้ข้าวตั้งท้อง ฉีดฮอร์โมนรับรวง ฉีดอันอาจ้า ฉีดอะมูเล่ <coughs> ฉีดอะมูเล่รับรวง ตอนนี้กำลังท้อง ใกล้สิออกรวงแล้วล่ะ อีก 2-3 วันคิดว่าก็คงจะออกรวงแล้วนี่ บางต้นก็ออกแล้วเนาะ อันที่มันข้าวแกมหรือมันข้าวอันเดียวกันก็บ่รู้เด้อ มันออกแล้วนั่น <laughs> นี่จ้า มื้อนี้หมอกหลายๆ อันนี้ถ้าหมอกดีก็ดี ดีเดียวหนึ่งเด้อ ถ้ามีหมอกเนาะ มันก็จะ ข้าวเฮาก็สิได้ ใบเขาสิสดชื่นไหม ดู หมอกหลายคัก เดี๋ยวไปอันที่ครึ้มๆ อยู่นั่นแม่นหมอกเด้อจ้านั่น ควันหมอกจ้า นี่ใบข้าว ใบข้าวก็จะพีเนาะ เห็นบ่ หมอกเต็มเลย มีน้ำค้างเต็มเลย น้ำค้างน้ำหมอก หลายๆ นี่จ้ะ เห็นบ่ ก็มีทั้งผลดีผลเสียเนาะจ้ะเนาะ มีหมอกเนาะ ถ้ามีหมอกมันก็ข้าวเฮาก็สิสดชื่น แต่ว่ากับพวกอันอิหยังล่ะ แมลงโน่นนี่นั่น มันก็ เฮาก็ต้องระวังเนาะจ้ะ ต้องป้องกัน อันนี้ก็ฉีดฮอร์โมน ฉีดอันนี้ป้องกันด้วย แล้วก็ฉีดฮอร์โมนด้วย จั่งซี้แม่นหยังนี่ อ๋อ แดงๆ นี่แม่นหยัง โอ้ <laughs> นึกว่าอะไร ข้าวยามเช้าจ้ะ เหลียวเบิ่งข้าวยามเช้าก็สิหมอกหลาย เหลียวไปทางนั้นก็หมอก ว้าย หมอกควันเลยพุ้นทาง โอ้ มืดจังเลย อุ้ย หมอกหลายคักทาง ควันกุ้มเลย ควันหมอก ให้เพิ่นมาฉีดฮอร์โมนให้นำจ้า มื้อนี้เพิ่นกำลังผสมอยู่ นี่ข้าวอันที่ออกรวงนี่สงสัยมันสิสมบูรณ์ นี่มันข้าวอันเดียวกันบ่เท่านั้น นี่ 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 นี่รวงเขา มีหยังนี่ ปลายมันนี่ นี่เขาว่า นี่ข้าวบ่สมบูรณ์จ้า นี่มันจะเป็นจั่งซี้ เพราะว่ามันอยู่เทิงเด้นี่ มันอยู่เทิงโคก แบบว่ามันอยู่ตีนน้ำ อยู่ตีนน้ำ มันอยู่น้ำถึงแน่บ่ถึงแน่จ้านี่ นี่ปลายมันนี่ ดูปลายข้าวก็จะเป็นแบบนี้นี่ ข้าวถือว่าข้าวบ่สมบูรณ์นี่ ฮวงนี่ ฮวงนี่บ่สมบูรณ์ ถ้าเป็นรวงนี้ นี่ อันนี้แม่นข้าวอีหยังคือถอกก่อน สงสัยมันสิสมบูรณ์เนาะ ส่วนมากก็จะบ่ทันถอก บ่ทันซอดเนาะ อันนี้ฮวงนี่มันสิสมบูรณ์อยู่นี่ มันสุดอยู่นี่ อันนี้มันข้าวอีหยังเนาะนี่เนาะ ข้าวอีหยังคือถอกก่อนเนาะนี่ ข้าวมันสมบูรณ์ติ ก็บ่รู้ <laughs> ข้าวมันสมบูรณ์เนี่ย โอ้ ฮวงนี่ฮวงยาวคักเนาะ อันนี้อยู่รวงยาวมาก รวงยาวมากพี่น้อง นี่ดู รวงข้าวยาวมาก อันนี้รวงยาวมาก แต่ว่าก็มีอันนี้มาเกาะอยู่เด้นี่ นี่ เราต้องป้องกันไว้ มันมีไอ้นั่นนี่มาเกาะนี่ นี่ นี่ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอีหยังมาเกาะอยู่นี่